พร้อมกันนะ ถือเป็นการละเล่นนะครับ อันนี้น้องก็ใส่เป็น1นะ2นะ หาค่าทำให้แต่ละเป็น0นะครับ แล้วเอาน้องไปเล่นตามเส้นจำนวนนะครับ แต่ว่า พี่จะไม่เขียนเส้นจำนวนนะ พี่จะละเรื่องเส้นจำนวนไปนะครับ ถ้าใครตามตรงนี้พี่ตุ๊กไม่ทันเนี่ยไปดูคลิปกันก่อนได้นะครับ พี่เสมือนว่ามีเส้นจำนวนอยู่ตรงนี้นะครับนะพี่ก็เรียงเลยนะ1 2เนี่ยนะครับ แล้วทีนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่าเนี่ยนะครับ มันคือช่องที่ริมสุด ถ้าใครจำได้นะครับ พี่ตุ๊กก็บอกว่านะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันไปถึง infinity แน่นอน โอเคไหมครับ แล้วตรงนี้นะครับเป็นเครื่องหมายมากกว่า ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับพี่ก็ใส่อย่างนี้โอเคไหม ตรงนี้มันมีการสลับกันนิดนึงนะ เพราะว่า1เนี่ยนะครับตามเส้นจำนวนแล้วเนี่ยจะต้องมาก่อน2นะ2ต้องอยู่แถบขวานะครับ โอเคไหมครับ งั้นตรงนี้นะครับก็ พี่ก็บอกว่าช่องริมสุดนะต้องไปถึงลบ infinity นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เชื่อม2อันนี้เข้าด้วยกัน เนี่ยเหมือนกับข้างบนเลยต่างกับตรงที่ว่ามีเครื่องหมายเท่ากับ พอมีเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้แล้วเป็นคูณกันอย่างนี้นะครับ ก็แปลว่าเอาค่าที่2กับ1ด้วยทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะครับ น้องก็เปลี่ยนเครื่องหมายแค่ตรงนี้เองนะครับ ให้เป็น นะครับ ให้เป็นปีกาเนาะนะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันนะเป็นปีกาครับ1ไปถึงลบอนันต์นะครับ นะครับ ใครที่ตามพี่ตุ๊กไม่ทันตรงนี้นะครับ ก็ไปคอมเมนต์ถามได้นะครับ ถ้าเป็นน้อยกว่าเนี่ยนะครับ น้องก็ทำเหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็น1นะครับกับ2ใช่ไหม นะครับ แล้วก็ถ้าน้อยกว่าเนี่ยเราก็จะใส่เป็นแบบนี้ ถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายเท่ากับ มันจะเป็น1กับ2เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเอาค่าที่1กับ2ด้วยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ โอเคไหมเนี่ยมันจบ แต่ถ้าไม่สนุกเนี่ยน้องๆไม่ต้องไปจำอะไรเลยนะฟังอีกครั้งนะ เรื่องพวกนี้น้องจะไม่จำเลยก็ได้นะครับ ไม่มีใครบอกน้องอย่างนี้นะนอกจากพี่นะครับ น้องจะไม่จำอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย โอเคพูดแค่นี้แล้วกัน นะครับมาดูต่อนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมอ่ะน้องก็ทำให้ที่ใส่ไปนะครับ ก็มี1กับมี2ใช่ไหมนะครับ น้องก็เรียงตามเส้นจำนวนเหมือนเดิมเลยนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับ น้องก็จะต้อง ตอบช่องที่ริมสุดใช่ไหมนะครับ ริมสุดก็ไปถึงอนันต์ถูกต้องไหมครับ นะครับ แล้วอันนี้นะครับก็ไปถึงลบอนันต์ แล้วเอา2ช่วงนี้เข้าด้วยกันนะครับก็คือยูเนียนธรรมดานะครับ ทีนี้นะครับพอมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ตรงนี้นะมีเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะครับ ทุกอย่างจะเหมือนกับข้างบนเลยทุกประการนะครับ น้องต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ เนี่ยนะครับ มันแปลว่าน้องจะต้องเอาจุด x นะครับ ทีนี้น้องต้องรู้ว่าน้องจะเอา1หรือ2ไม่ใช่เอาทั้งคู่นะ เนื่องจากว่า2มันเป็นตัวส่วนเนี่ยน้องต้องไม่เอานะ2เนี่ยน้องต้องไม่เอานะครับ โอเคไหมแต่1เนี่ยเอานะโอเคไหม นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็นะครับ1กับ2น้องก็จะใส่ธรรมดาอย่างนี้นะก็ไม่มีอะไรนะ1นะครับเป็น2นะครับ เท่ากับเนี่ยนะครับมันได้เฉพาะตรงที่เป็น x ตรงที่เป็น1เท่านั้นนะครับ โอเคไหมนะครับ1นะได้นะ2ไม่ได้นะครับ2นะห้ามเป็น0นะครับเพราะนั้นต้องใส่ตรงนี้ มันก็จะจบตรงนี้นะครับ